อายุ 6 ปีค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 16 ค่ะ เหมือนตุ๊กตาจริงๆ สวัสดีค่ะ เลข2ลูกเลข2เลข2เลข2ยิ้มสวยๆลูกยิ้มหวานๆเลยลูก กรรมการเป็นไงคะ เป็นไงกรรมการเป็นไงคะ กรรมการมีเครียดเลยนะคะตอนนี้
คือถ้าเกิดสมมติว่ามีอะไรประกวดอะไรเกี่ยวกับเด็กเนี่ยนะฮะ เชิญผมไปเป็นกรรมการไม่ได้นะ
เอาไม่ได้เหรอคุณนึกว่าคุณรักเด็ก
เชิญไม่ได้เพราะว่าไม่รู้จะให้ใครไง
อ๋อค่ะ คุณไม่ต้องทำอะไรเด็กอย่างเดียวก็พอค่ะ
ในขณะเดียวกันนะครับ เรารอบนี้นะครับ หลังจากที่น้องๆแนะนำตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอเรียนเชิญผู้ปกครองและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ร่วมกันซื้อดินสอนะครับ เพื่อที่จะมอบให้กับน้องๆเพื่อที่จะคัดเลือกนะครับขวัญใจสำหรับ Lion Club ในวันนี้นะครับ รายได้ทั้งหมดที่ได้เนี่ยนะครับ เราจะนำไปเข้า สู่การกุศลทั้งสิ้นเลยนะครับ 5 แท่ง 100 บาทนะครับ หรือว่าแท่งละ 20 บาทนั่นเองครับ
ค่ะช่วยๆกันซื้อนะคะ เพราะว่าเงินที่เราได้ไปทั้งหมดนี้ก็เข้าการกุศลทั้งหมดนะคะ จะได้ไปทำกิจกรรมค่ะ
กระทงน้อยทูปปักเปลวเทียนส่อง ละลิ้วล่องลอยเลาะลำธารไหล ลอยกระทงลอยกิเลสออกจากใจ ล่องลอยไปน้อมบูชาพระพุทธองค์ กราบสวัสดีท่านกรรมการทุกท่าน หนูชื่อเด็กหญิงชญานุช กัญญาหาร ชื่อเล่นชื่อน้องของขวัญ อายุ6 ขวบ อยู่ชั้นป.1 大家好，我叫ชญานุช ธัญหาร 今年6岁，是一年级7班的学生。祝大家水灯节快乐！ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันลอยกระทงนะคะ ขอให้เอ็นดูของขวัญ รักของขวัญ คะแนนเต็มทุกช่องนะคะ ขอบคุณค่ะ
น้องเตรียมตัวมาดีมากนะคะ เพื่อเตรียมการเข้าสู่ AEC ในปลายปีนี้นะคะ
อีกครั้งหนึ่งนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
มากันทุกภาษาเลยทีเดียว
แล้วก็ท่านผู้ชมที่อยู่ในขณะนี้นะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับในการที่จะอุดหนุนนะครับ เป็นดินสอเพื่อ